สิเอาไปใช้แบบใดนี่ ถ้าได้เงินแล้วนี่
กะไปซื้อข้าว
ไปซื้อข้าว เจ้าอึดข้าวบ่
โดย
ข้าวก็ขาดๆแน่เนาะ ไปซื้อข้าวน้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แปลว่าซุมื้อนี้เจ้ากินนำไผซะ
ก็กินนำเอื้อย
กินนำอยู่นำป้าบ่
กินนำเอื้อย
หรือว่าไปกินอยู่อ๋อเจ้าไปกินอยู่นำเอื้อยพุ่นเลย คือว่า เจ้าอยู่สองบ่อนบ่ อยู่นำป้าแหน่บางเทื่อก็ไปอยู่นำมันพุ่นแหน่
โดย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับพ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะในช่วงเช้าๆเติบพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็พ่อแพทย์ก็ได้สิมาทำภารกิจ ก็คือมีทางอ้ายฝั่งไทยหั้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ส่งเงินมาให้พ่อแพทย์ ตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องให้ไปมอบให้น้องสายรุ้งพี่น้องเนาะก็คือว่า เป็นทิศได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าพ่อแฝดก็ ช่วงนั้นมันจะฝนตกก็น้องเพิ่นก็นอนนาเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อแฝดก็ ติดต่อน้องเพิ่นก็ยากแหน่เพราะน้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าไปหาป้าเลาอยู่เรือนก็บอกว่า ให้น้องเพิ่นมาแหน่ก็ไป2-3มื้อแล้วก็บ่เห็นกันหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็แบบว่าพ่อแฝดก็ไปแต่เช้าแหน่เนาะพี่น้อง ก็ น้องเพิ่นเข้ามาบางเทื่อก็สวยๆหั้นนะก็เลยบ่พ้อกันแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อนี้ไปนัดน้องเพิ่นแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ เพิ่นสิมาบ่รู้ว่าเพิ่น มาสากไผบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องก็เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างก็จะ มีของนี่แน่พี่น้องเนาะเป็นปองปลากับมีแน่ครับล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอแฟดได้ซื้อมา ใส่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้อง กินแต่หน่อไม้หลายเปลี่ยนเมนูอ้าวโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มาอยู่กับน้องสายลุงแล้วเนาะน้องละ สบายดีน้องละ
สบายดี
เป็นไหนคือนอนแต่นาแท้
หาตำสาด
คาตามศาสตร์
โดย
อ๋อก็เลยนอนนา
โดย
ได้หลายบ่สารได้จักผืนแล้ว
ก็ได้หลายผืนเติบ
เอาฝือมาแต่ไสอะนะ
ก็ขอเอา
ขอเอา
โดย
ตำกับไผ
ตำกับเอื้อย
โอ้ ตำกับเอื้อยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ มีแต่นอนนาเนาะช่วงนี้ก็ได้
โดย
อ้ายไปหา ตั้งแต่ ฝนตกแต่ฝน ตกตอนช่วงนั้นพู้นก็บ่เห็นน้อง นอนนาเพิ่นว่า ไปสามเทื่อแล้วอ้ายไปหาอยู่เรือนป้าเจ้าน่ะ เจ้าบ่ได้เข้ามาบ่
บ่ได้เข้ามา
แต่ว่าอ้ายไปก็เช้าๆแล้วก็สวยๆหน่อยหนึ่งบัดเทื่อเจ้าเข้ามาแม่นบ่ได้ยินป้าเจ้าเว้านะ
โดย
<laughs> มันก็เลยชวนกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็แบบว่ามาคนละเทื่อแบบนี้หั้นนะ น้องเพิ่นก็เข้ามาสากไผสากโคมบ่
โดย
นอนนาตำสาดกับเอื้อย ทางน้องก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
ว่าสิติดต่อก็ยากแน่แล้วพี่น้อง โอเคก็ได้ ยังจะเป็นไข้บ่คือเป็นไอ
โดย <laughs>
<laughs> เป็นไข้เป็นไอนอนแต่นากินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินซ้ำ ก็สิบิดหน่อไม้อยู่บ่แหละ <laughs> เราคือว่าแกงหน่อไม้เรื่อยๆแท้
ก็ออกไปก็บางเทื่อก็หาหน่อไม้มาแกง
แกงหน่อไม้อีกเนาะ
โดย
นั่นแหละบ้านเรากินแต่แกงหน่อไม้ บ่ได้ไปขุดจิดุงจิรอบ่
บ่ได้ไป คาตำสาด
คาตำศาสตร์ โอ้ น้องสายลุง อายุ18 ปีเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่น้องเพิ่นก็ยังน้อยเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาก็จะสิฮอดอยู่บ่เนาะ แต่แบบว่า FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย คือแต่ละมื้อนี่ก็ตำแต่สากแม่นบ่
โดย
บ่ได้ไปขุดจิดงจิรอ แบบตำรับจ้างบ่หรือว่าตำแนวใดน่ะ
ตำแบบ ขอนำเพิ่นมาแล้วก็ตำเอาของตัวเองนี่แหล้ว
ตำเป็นของเจ้าของเอง
โดย
แบบเราไปขอผือนำเพิ่น
โดย
ขอผือนำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ โฟกัสอัน เรื่องความ ทุกข์ยากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวน้องเพิ่นก็แต่ก่อนก็น้องเพิ่นมาถ่ายเปิดใจหั้นแหละพี่น้องแต่ว่า หน้าตาก็ยังน้อยๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ คือสิบ่อันนั้นปานใดดอกพี่น้องพ่อแม่ของเรานี่ไปหาเงินอยู่ไทย เนาะน้องละ
โดย
ก็ถ้าว่ามีโอกาสมีเงินมีคำก็อยากลงไปนำแม่อยู่บ่
ก็ยากอยู่
อยากอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ก็ลงไทยพ่อก็ได้เสียไปแล้วเนาะ เราก็อยู่นำป้าเจ้าลูกสาวเดียวบ่
โดย
ลูกสาวเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเฮือนซานนี่ยังบ่ได้เนาะ
โดย
แล้วแบบว่าเฮือนแต่พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดสร้างมาก่อนแล้วจ้ะบ่มีบ่
ก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่
เป็นจั่งใดคือว่ามีอยู่บ่ได้อยู่
ก็มาอยู่นำป้า
มีอยู่เฮือนน่ะแม่นบ่โอ้เฮือนเจ้าอยู่ไสเฮือนเจ้าน่ะหลังใหญ่เติบอยู่บ่
ก็หลังน้อยๆนี่แหล้ว
อยู่ไสน่ะ
อยู่แถวนี้แหล้ว
<laughs> เออเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่แถวนี้ละเราอะก็แบบว่าอันตั้งเสาน่ะเฮือนไผใกล้เฮือนป้าน่ะ
ก็เรือนเรา
เฮือนเจ้าบ่
โดย
ยังบ่แล้ว
โดย
<laughs> เฮือนก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถามแนวใดได้แนวนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเราก็แบบซื่อๆบ่ทันคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเราว่ามีอยู่เราว่าอยู่หากบ่ได้อยู่เราว่าอยู่ได้เฮือนบ่แล้วเห็นได้ตั้งแต่เสา <laughs>
มีอีกหลังหนึ่ง
โอ้มีสองหลัง
โดย
เอ้าคือไปตั้งใหม่อีกล่ะหลัง
ก็แบบอยากอยู่ใกล้แม่ตู้
อยากอยู่ใกล้แม่ตู้
โดย
หลังนั้นได้สาอยู่ไสน่ะ
อยู่แบบอยู่ใกล้แบบเรือนน้องนี่แหล้ว แต่ว่า
มันเป็นเฮือนกกเฮือนเข้าบ่
โดย
โอ้มันเป็นเฮือนกกเฮือนเข้าเป็นเฮือนของพ่อเฒ่าตานายแต่กี้พุ่นบ่หรือว่าเป็นเฮือนปู่เฮือนย่า
เรือนแบบเรือนพ่อตู้แม่ตู้
เฮือนพ่อตู้แม่ตู้แต่ก่อนพุ่นเนาะเพราะว่าแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นก็ได้เสียไปแล้วแม่นบ่
โดย พ่อตู้อยู่บ้านดงมะแงว
โอ้พ่อตู้อยู่บ้านดงมะแงว
แม่ตู้ก็มาอยู่นำป้า
แม่ตู้อยู่นำป้า
โดย
อ๋อตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่เบิดเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าเฮือนเพิ่นน่ะอยู่ไสน่ะอยู่พี่บ่
โดย
แต่ว่าเฮือนหลังนั้นน่ะเป็นเฮือนป้าเนาะ
โดย
อ๋อก็เลยสิปลุกใหม่เป็นของตัวเองเนาะ
โดย
น้องสายลุงก็คือจะไปหาเงินหาคำนำแม่อยู่ถ้ามีโอกาสเนาะ
โดย
เจ้าอยากเรียนออกเรียนห้องไหนล่ะ
ป.5
ป.5
โดย
อ๋อเป็นจั่งใดคือออก
บ่มีเงินนี่แหล้ว
บ่มีเงิน
โดย
แม่เจ้าคือไปหาเงินอยู่ไทยอยู่เพิ่นบ่ได้บอกแม่เจ้าอยู่บ่ว่าสิออกเรียนออกหยังก็ได้
บอกอยู่
แล้วเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ให้ออกอยู่ เพราะว่าบ่มีเงินเด้
เพิ่นให้ออกบ่มีเงิน
โดย
แต่แม่ก็สิเฮ็ดเรือน
โดย
<laughs> อ้ายก็ได้ยินป้าจะว่าหาเงินเฮ็ดเรือน ให้ลูกออก เพราะว่าครอบครัว <laughs> อนาคตลูกก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคนเรามันเกิดมามันบ่คือกันพี่น้องฐานะมันบ่คือกันเนาะแต่ว่าพออ่านได้เขียนออกนี่เพิ่นก็สิให้ลูกหย่าแล้วลูกออกแล้วเนาะ ก็บางเทื่อก็ใหญ่ๆแล้วเพิ่นก็สิให้ลงไปหาเงินหาคำหรือว่าอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะน้องล่ะ
โดย
แม่เจ้าเฮ็ดงานหยังเกาะเจ้าว่า
โรงพิมพ์
โรงพิมพ์ โรงพิมพ์ มีโอกาสมีอันนั้นก็อยากไปอยู่น้องเพิ่นก็ได้ถ้าให้เจ้าไปเองนี่ไปถูกบ่เจ้าเคยไปอยู่บ่นำแม่เจ้า
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
อ๋อแม่เจ้าปะไว้ตั้งแต่เจ้าอยู่ยังน้อยๆพู้นบ่
โดย
อยู่บ้านน่ะนะอยู่นำป้าแต่น้อยๆ
โดย
เพิ่นได้เคยมาเยี่ยมมายามอยู่บ่
ก็มาอยู่
ก็มาอยู่เนาะ ก็มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ของเราก็ได้ก็โดนๆเพิ่นมาเทื่อแม่นบ่น้องล่ะ
โดย
ปีหนึ่งนี่เพิ่นได้มาจักเทื่อนี่
เทื่อหนึ่งบางเทื่อก็บ่ได้มา
เทื่อหนึ่งเทื่อก็บ่ได้มาเพิ่นสิมาช่วงสงกรานต์บ่หรือว่าช่วงใด
บางเทื่อก็ช่วงสงกรานต์
แม่นพี่น้องบางเทื่อก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วงสงกรานต์เนาะแบบว่าคนบ้านเราเพิ่นมาหั้นนะพี่น้องมาเล่นมาเยี่ยมมายามเป็นปีใหม่ลาวนี่แหละเพิ่นก็ขึ้นมาหดน้ำดินสงกรานต์อิหยังอยู่บ้านเกิดอยู่บ้านเราหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยขึ้นมาส่วนหลายพี่น้องเอ้ยบางปีก็บ่ได้ขึ้นมาบางปีก็ขึ้นมาเจ้าบ่คิดฮอดเพิ่นบ่ล่ะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ <laughs> คิดฮอดอยู่น้องเพิ่นก็ได้ก็มื้อนี้ไปก็สิตำสาดคือเก่าเนาะ
โดย
ตำกับเอื้อยนี่มาแล้วนี่สาดน่ะเอาแบบเอื้อยแท้ๆบ่หรือว่าแนวใดครับเอื้อยลูกป้าบ่หรือว่าจั่งใด
ลูกแม่ตู้
ลูกแม่ตู้
แม่เพิ่นเป็นน้องของแม่ตู้
แต่ โอ้เป็นพี่น้องกัน
โดย
เนาะเป็นพี่น้องกันพี่น้องแม่ลาวเป็นน้องของแม่ตู้ก็เลยเจ้าน่ะไปนอนอยู่นำเอื้อยผู้นั้นบ่
โดย
ได้ยินป้าจะเว้าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเอ้ยพากันนอนอยู่นาพุ้น ตำสาด พ่อแฝดก็ไปหลายมื้อก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ 3 มื้อ 4 มื้อไว้ 4 มื้อ มื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่พบบ่พ้อเพิ่น ก็คือทางอ้ายก็มีภารกิจหั้นล่ะ ก็คือว่ามีทางอ้ายฝั่งไทย เพิ่นได้ฝากเงินมาให้น้องจำนวน 1,000 บาทเนาะ เพิ่นก็ฝากมาตั้งแต่ດົນนั่นล่ะ ทิตย์หนึ่งได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าตั้งแต่ช่วงฝนตกพู้นล่ะ ช่วงนั้นก็ฝนตกแน่ ทางก็เปื้อน ก็บ่ได้ค่อยไป ออกไปหาน้องเพิ่น ไปก็บ่พ้อ หลังๆ มาไปก็บ่พ้อเด้พี่น้องเอ้ย 3 มื้อ ไป 3 มื้อก็บ่พ้อ บ่เห็นน้องเพิ่น มื้อสี่ทั้งมื้อเช้านี้ เพื่อสิได้พ้อโตเนาะ <laughs> กะน้องเพิ่นก็นอนแต่นา ก็คือน้องเพิ่นตอนนั้นก็ถ่ายว่าเปิดใจเนาะน้องละ แต่ว่าเบิ่งก็คือสิยังน้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยอยากอุบไว้ซะพี่น้อง โฟกัสเรื่องความทุกข์ยากซะ ลาวก็ได้ ค่อนข้างจะแบบทุกข์ยากแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็แบบว่าเห็นหมู่ถ่ายแล้วอยากถ่ายนำว่าซั่นซะ เบิ่งน้องเพิ่นนี่ก็ได้ ก็สิไปโฟกัสอ้ายเพิ่นทางนั้น ก็เพิ่นก็แบบว่าบ่แม่นว่าเสน่หาอิหยังดอก ก็เป็นความอีดูสงสารของน้องเพิ่นนั่นละพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้น้องเพิ่นเนาะ แล้วก็มีอีก FC เพิ่นอีกท่านหนึ่ง เพิ่นก็อยากให้พ่อแพทย์นี่ก็ไปถ่ายรีวิวอยู่ไฮ่อยู่นาแน่ของน้องเพิ่นนั่นล่ะ แต่พ่อแพทย์ก็บ่จักนาของน้องเพิ่น สิไปนาก็ได้ ไกลบ่นาเจ้านะ
ก็บ่ได้ไกลปานใด
ข้ามห้วยบ่
โดย
โอ้ ได้ยินป้าเจ้าว่าข้ามห้วยไป ขี่รถนี่ไต่คันนาแม่นบ่
โดย
เฮ็ดจั่งใดจั่งขี่ได้ เจ้าบ่ย้านตกคันนาบ่
คันนามันก็ใหญ่อยู่
คันนาใหญ่อยู่ ให้ขี่รถแล้วข้ามห้วยนี่ ลงห้วยบ่ หรือว่ามันมีขัว มีสะพาน
มีขัว
มีขัว โอ้ ขี่ข้ามน้ำไปเลย
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ก็มีขัวนั่นล่ะ นาของลาวก็คือสิไกลเติบแหละ ฟังป้าลาวเว้านี่ก็ได้ แต่กะพ่อแฝดก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็บ่ได้ไป เพราะว่าเฮาบ่จักทาง บ่คุ้นเคยกับทางเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าว อ้ายก็สิเอาเงินเอาคำส่วนนั้นมอบให้น้องเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ก็หลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ກັບອ້າຍໄດ້ຊື້ປອງປາ ແລ້ວກະກັບໝີ່ພ້ອມເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂອ້ ກະເງິນຂອງອ້າຍເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ກະອ້າຍເພິ່ນກະວ່າແລ້ວແຕ່ສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊື້ຫຍັງໄປຝາກນ້ອງເພິ່ນກະແລ້ວແຕ່ເພິ່ນວ່າເນາະ ກະຊື້ປອງປາຫັ້ນລະ ແລ້ວກະເປັນມາມ່າເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະໝົດ ອັນນີ້ກະໝົດເກືອບແສນພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປອງປາກະ ມັນກະ ເພາະວ່າພໍ່ແພດຊື້ຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເນາະ ປອງໜຶ່ງຊື້ຍ່ອຍມັນກະຕົກປອງໜຶ່ງປອງລະ 14,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປອງໜຶ່ງມັນກະຕົກ ຄືວ່າຫ້າປອງມັນກະຕົກຢູ່ 70,000 ແລ້ວ. ແລ້ວກະເປັນໝີ່ອີກເນາະ ກະສີ່ຫ້າຫໍ່ນີ້ກະ ມັນກະຕົກຢູ່ 20,000 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກະຕົກຢູ່ 20,000 ມັນກະຕົກຢູ່ 90,000 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະເຫຼືອເງິນຈຳນວນຢູ່ 500,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 510,000 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເງິນພໍ່ແຝດເອົາມາຕອນນັ້ນກະເງິນ 600,000 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼືວ່າຫັກຄ່າທຳນຽມເພິ່ນແລ້ວກະ ມັນຈະມີ 605,000 ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມັນຫັກຄ່າທຳນຽມເພິ່ນກະ 20 ບາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົານ້ອງຫຼ້າ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ກະໃຫ້ເຈົ້າ ແລ້ວກະຈະໃຫ້ເຈົ້າອັນຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ດີໃຈບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈເນາະ ມີຜູ້ດູສົງສານແນວນີ້ກະເນາະນ້ອງຫຼ້າ. ເຈົ້າຊິເອົາໄປໃຊ້ແບບໃດນີ້ ຖ້າໄດ້ເງິນແລ້ວນີ້?
ກະເອົາໄປຊື້ເຂົ້າ.
ໄປຊື້ເຂົ້າ. ເຈົ້າອຶດເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ເຂົ້າກະຂາດໆແດ່ເນາະ. ໄປຊື້ເຂົ້ານ້ອງເພິ່ນກະໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຊຸມື້ນີ້ເຈົ້າກິນນຳໃຜຊະ? ກິນຢູ່ນຳປ້າບໍ່?
ກິນນຳເອື້ອຍ.
ຫຼືວ່າໄປກິນຢູ່ ອໍ ເຈົ້າໄປກິນຢູ່ນຳເອື້ອຍພຸ້ນເລີຍ. ຄືວ່າເຈົ້າຢູ່ສອງບ່ອນບໍ່? ຢູ່ນຳປ້າແດ່ ບາງເທື່ອກໍໄປຢູ່ນຳເພິ່ນພຸ້ນແດ່.
ໂດຍ.
ຢູ່ພຸ້ນກໍອຶດເຂົ້າຄືກັນ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄອບຄົວແຕ່ລະຄອບຄົວກໍແບບນີ້ແຫຼະ ກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົ້າບໍ່ກຸ້ມກິນ. ເຂົ້າຢູ່ໄຮ່ໃນນາກໍອອກເບິດແລ້ວບໍ່?
ກໍເລີ່ມອອກແລ້ວ.
ເລີ່ມອອກແລ້ວເນາະ ກໍອົດເອົາຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄົນເຮົາກໍມີແຕ່ສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມທຸກຍາກ ກໍຕ້ອງອົດຝ່າຟັນມັນໄປໄດ້ ສູ້ໆຢ່າງດຽວຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກະນ້ອງນົບມືຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍຝັ່ງໄທເພິ່ນແດ່ເດີນ້ອງຫຼ້າ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ອັນລະບຸຊື່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ. ໂດຍ ເອົ້າ ນົບມືຂຶ້ນລະ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ.
โดยเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันหมดเท่านั้นแหละเนาะ น้องหล้าเนาะ ก็แบบว่า อยู่ดีมีแฮงก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็พ่อแฝดก็ได้ทำภารกิจนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิมีแต่สิขอตัวลาไปก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ได้ ฝากพบพ้อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ได้ เอ้า สบายดีล่ะ อ้ายก็สิได้ขอตัวลาไปกลับก่อนเนาะ น้องหล้าเด้อ เอ้า โอเคพี่น้องเนาะ ก็คือว่าภารกิจของพ่อน้องแฝดมื้อนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วพี่น้องเนาะ ก็คือเงินเพิ่น อ้ายเพิ่นก็ฝากมาตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเนาะ อาทิตย์หนึ่งได้ละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อแฝดก็ไปบ่พ้อน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเนาะ ก็เพิ่งจะพบน้องเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเอ็นดูสงสารทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ้า โอเคพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดอีกแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง